ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดฤทธิ์สิริราชเจริญธรรม หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ด้วยทางคณะกรรมการและคณะศรัทธาวัดฤทธิ์สิริราชเจริญธรรม ได้กำหนดการจัดงานทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนา และอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณี จึงบอกบุญมายังพ่อแม่พี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียง และผู้มีจิตศรัทธาทุกๆท่าน ได้ร่วมบุญทอดกฐินสามัคคี และร่วมบุญจองเป็นเจ้าภาพผ้าไตรบริวาร ในงานบุญครั้งใหญ่ในครั้งนี้ กับทางวัดฤทธิ์สิริราชเจริญธรรม ซึ่งปัจจัยหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว ทางวัดและคณะกรรมการ คณะศรัทธาจะรวบรวมปัจจัยเป็นทุนในการบูรณะวิหาร หลวงพ่อสำริดเทวะ และปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดต่อไป โดยมีกำหนดการจัดงานทอดกฐินสามัคคี ดังนี้ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับแรม สิบ ค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา แปดนาฬิกา คณะศรัทธาร้อยดอกดาวเรือง และจัดเตรียมงาน วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา รับประทานอาหารจากโรงทาน ต่อจากนั้น เวลา สิบห้านาฬิกา นำองค์กฐินสามัคคี พร้อมผ้าไตรบริวาร แห่รอบอุโบสถ วิหารหลวงพ่อสำริดเทวะ สนุกสนานไปพร้อมกับรถแห่ระเบียบศิลป์สุโขทัย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตั้งองค์กฐินสามัคคี และพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ฉลององค์กฐิน เวลา ยี่สิบนาฬิกา มหรสพเริ่มทำการแสดง ชม วงดนตรี คณะระเบียบศิลป์สุโขทัย วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับแรม สิบสอง ค่ำเดือน สิบเอ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหาร แด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา เก้านาฬิกา พิธีถวายผ้ากฐิน พร้อมบริวารกฐิน และรับประทานอาหารเป็นเสร็จพิธี ประธานทอดกฐินสามัคคี ณ วัดฤทธิ์สิริราชเจริญธรรม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ คุณธนพล วิมานทอง คุณพิชยา หงพ่วย บริษัท พี ที กลอรี่ อินเตอร์พลัส จำกัด พร้อมคณะ ท่านใดต้องการสร้างโรงทานเพื่อร่วมบุญติดต่อได้ที่ คณะกรรมการหรือเจ้าอาวาสวัดฤทธิ์สิริราชเจริญธรรม